เคยมีคนถูกหวยรางวัลที่ 1 จากวัดนี้มาแล้วถึง 8 คนเลยค่ะ ตำนานยักษ์หวย 30 ล้าน ไม่ได้ได้มาเล่นๆนะคะ แบบนี้เราจะพลาดได้ยังไงคะ เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีสถานที่ขอหวยแห่งไหนจะโด่งดังแล้วก็ได้รับความนิยมมากไปกว่าวัดเขาช่องลมค่ะ ที่นี่ประดิษฐานท่านท้าวเวสสุวรรณทรงราหู หรือท่านทองล้นนะคะ องค์ใหญ่มากค่ะ มีความสูงถึง 9.9 เมตรค่ะ ตั้งอยู่บริเวณตีนเขา พอมาถึงที่ตรงนี้รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าพลังงานดีมากอะค่ะ ให้ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายดีมาก แต่เสียดายที่วันที่ไปนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตามประวัติเล่าว่า ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาช่องลมตอนที่ท่านได้เข้ามารักษาการเจ้าอาวาสนะคะ ตอนนั้นวัดแห่งนี้นะคะ มีพระอยู่ประจำเพียง2รูปเท่านั้น ท่านมีแนวคิดที่อยากจะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดค่ะ แต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์เนื่องจากว่าวัดตั้งอยู่ไกลจากชุมชนนะคะ ท่านจึงเกิดแนวคิดในการก่อสร้างรูปปั้นท่านท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4 อธิบดีแห่งอสูร เป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาและเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ ส่วนพระราหูตามตำราโหราศาสตร์ไทยเชื่อว่าทำให้ดวงตก เมื่อท้าวเวสสุวรรณทรงพระราหูจึงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากผู้ที่มากราบไหว้และเป็นการหนุนดวง โดยเฉพาะคนที่มีเคราะห์หรือปีชงค่ะ จะช่วยเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีตามตำราของหลวงปู่ฮก พระเกจิอาจารย์ชื่อดังค่ะ หลังจากนั้นก็อย่างที่รู้กันนะคะ มีข่าวว่าท่านท้าวเวสสุวรรณหรือท่านทองล้นได้ให้โชคกับผู้ที่มาสักการะท่าน มีคนถูกรางวัลที่1ได้รับเงินถึง 30 ล้านบาท 2 งวดติดกัน หลังจากที่ได้ไปกราบสักการะท่านนะคะ แล้วก็มีคนถูกหวยรางวัลที่1จากวัดนี้มาแล้วถึง 8 คนเลยค่ะ ตำนานยักษ์หวย 30 ล้านก็ได้มาด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะ แต่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า อย่าได้ให้ความสนใจแต่เรื่องนี้อย่างเดียวนะคะ ท่านอยากให้พวกเราได้ใช้สติในการพิจารณาถึงกรรมที่เกิดจากการกระทำและหลักการทำความดีตามศีลธรรม โดยต้องมีศีลห้าขยันทำมาหากิน มีการปกครองชีวิตที่ดี แล้วความดีเหล่านั้นจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จค่ะ มีคนมาสักการะท่านไม่ขาดสายเลยนะคะ ในชุดสักการะแน่นอนว่าย่อมมีธูปที่มันมีเลขด้วยล่ะค่ะ พอกราบขอพรท่านเสร็จ ก็ไปจุดธูปดูเลขนะคะ ดูซิว่ามันจะมีเลขอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราซื้อหวยงวดต่อไปค่ะ ถ้าใครมาแถวศรีราชาชลบุรีแล้วต้องแวะมาทำบุญที่วัดนี้ให้ได้สักครั้งนะคะ